คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนก็เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็อยู่กับหน้าเกม Way of the Qilin นะคะทุกคน ก็คือเกมวิถีแห่งกิเลนนะคะทุกคน เออ เป็นเกมที่ก็เคยเล่นอยู่นะ แต่แบบ ก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับทุกคน แต่วันนี้ก็กลับมาเล่นดูนะคะ กลับมาปั่นเรื่อยๆตามภาษาเรานะคะ แบบว่างๆทุกคนหาตังค์กินข้าวกินชาบูอีกแล้วเหมือนเดิมทุกคน เออ ก็ทุนสามร้อยกว่าๆของเราเหมือนเดิมทุกคน ได้กำไรนิดกำไรหน่อยก็ถือว่าได้นะคะ ดีกว่าเสียนะคะทุกคน เออ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์กลุ่มพูดคุยนะคะ หรือกลุ่มแจ้งเกมนะทุกคนแบบเออเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนคุยกันได้ทุกคน เออ ก็ในเม้นต์แรกใต้คลิปเลยทุกคนโอเคทุกคนสำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะเออ ก็มีซื้อ free spin นะทุกคนเราก็ขอซื้อเลยนะคะทุกคน ตัว bet มันก็จะแพงเหมือนเกมอ่ะเป็นเกมแมวอ่ะทุกคน เออ มันจะแพงนะทุกคนเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆก่อนไม่ได้นะทุกคนก็เลยต้องซื้อเลยทุกคน ทุกคนไอ้นี่มันจะแบบเพิ่มตัวคูณตัวบวกให้ด้วยนะเออ ก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนแบบรู้สึกว่าไม่ได้ค่อนข้างที่ว่าจะถูกโฉลกมากอะทุกคนเออ ก็วันนี้แบบ เออ เลี่ยนอะทุกคนอยากเล่นอะทุกคนแบบเออไม่ไหวอยากลองเล่นอะเห็นแบบเห็นรีวิวก็เยอะอยู่นะเออก็ลองมาเล่นปั่นดูอะทุกคน เออ โอ้โหตอนนี้ยังไม่จ่ายสักรอบทีทุกคนเอ้ยนั่นแหละสิบสาม ตอนนี้ก็มันจะมีบวกคูณให้เราบวก free spin ให้เราด้วยนะทุกคนเออเกมนี้มันจะบวกเพิ่มให้ด้วยนะเออ เอ้ยยังไงต่อตัววายแล้วนะตัวทุกคน เออช็อตนี้เข้าไปยังไงต่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้วทุกคนเอแถวสามโอ้โหไม่มานะคะทุกคน รางวัลก้อนโตนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะทุกคน มาเราบวกเพิ่มอีกหนึ่ง free spin เลยนะทุกคน อืมอืมอืมก็มาเรื่อยๆนะทุกคน มันมาแบบเออไม่ได้มาแบบบูมอ่ะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะทุกคน เออเข้ามาพูดคุยหรือเมาส์มอยอะไรกันได้เลยนะทุกคน มันจะแจ้งเกมอยู่นะคะ เออ อืมอืมรอบสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โห ยังไม่ได้กำไรยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทุกคนยังขาดทุนอยู่นะตอนนี้ โอ้โหช็อตนี้ก็ไปคูณสิบเจ็ดแล้วทุกคน อือหือ แต่ว่าตัว free spin เราก็หมดซะแล้วทุกคนรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยสองนะคะทุกคน อือหือ มาเงินรวมนะคะสามร้อยสี่สิบเอ็ดทุกคน โอ้โห ยังไม่ได้ทุนอะไร ยังไม่ได้กำไรกับได้กำไรมานิดนิดหน่อยหน่อยเอง เออ มามาทุกคน งั้นก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน เออไหนๆเราก็ชอบหมุนอยู่แล้วทุกคนชอบปั่นไปเองอะทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆทุกคนเผื่อมันเข้า free spin ให้หรือไม่ก็มันอาจจะ เออ เราได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะทุกคนไม่ต้องโลภมากนะ หาตังกินข้าวกินขนมเหมือนเดิมนะทุกคน อันนี้ก็กำไรจากจากเดิมของเราเลยนะทุกคน อืม ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เออเออเออมาไหม อือหือ เออมาไหนก็สามร้อยแล้วตอนนี้ทุนกำไรเราเหลือสามร้อยแล้วทุกคนทุนเราเลยเออ ก็ให้หมดเลยทุกคน ดูจากทรงแล้วไม่รู้จะรอดหรือเปล่าทุกคน เริ่มดูเริ่มได้กินแกบแล้วทุกคน อือหือ อะไรจะขนาดนั้นทุกคน เออ combo บ้างเฮ้อะ scatter free spin มันจะเข้ายากนะทุกคน แบบถ้ามันมีที่ให้ซื้อแล้วแล้วมันจะเข้ามาให้เรายากมากนะ เหมือนมันจะให้เราซื้อตลอดเลยอะ แต่พอซื้อมันจ่ายเรานิดเดียวทุกคน เออ ก็เลยต้องปั่นไปเองอะทุกคน เผื่อมันฟลุกนะ ฟลุกจริงๆเปล่าลองมาดูนะทุกคน อืมอืมอืม รอบนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะทุกคน ได้เยอะก็ถือว่า ดี เออ ดีทุกคน แต่ว่าถ้าได้น้อยก็เออ ก็ดีกว่าเสียทุกคน อย่าให้มันเสียนะ เออ ตัววาย โอ้โห มา โอ้โห ตอนนี้ตัววายแถวยาว ยังไงต่อ โอ้โห เชื่อมไปจ้ะ พักพักพัก โอ้โห นอกมีอะไรเชื่อมได้มาสิบเจ็ดนะทุกคน อือหือ ฟื้นฟื้น ฟื้น ฟูฟูหน่อยทุกคน โอ้ลิ้นพันหมดแล้วทุกคน อืม ตัววาย ขอตัววายแถวสองกับแถวสามก็ได้แล้วทุกคน เออ โอ้โห ให้มันมีอะไรเชื่อมเชื่อมอะทุกคน ก็เลยแบบ เออ ถ้าแถวสองกับแถวสามก็มันปังอยู่แล้วทุกคน อืม เนี่ยทุกคนแบบนี้ทุกคน โอ้โห ตัววายสวยมากทุกคน ช็อตนี้ก็ไปสองร้อยสามสิบสี่เดี๋ยวนะ โอ้โห ทุกคน หนึ่งพันสองร้อย โอ้โห ยัง combo อยู่ทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จะดูก่อนว่ามันเข้า scatter ไหมไม่ได้เข้าทีนะเมื่อกี้ โอ้โห ทุกคน อือหือ รางวัล super mega เราเลยนะทุกคน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าทุกคน เดี๋ยวขออภัยเสียงลิ้นพันด้วยนะทุกคน โอ้โห มันยัง combo อยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวนะ เออ เอา scatter free spin ไม่ต้องงอแล้วทุกคน แบบปั่นไปเข้าเองอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนะทุกคน ทุนสามร้อยเราเมื่อกี้เกือบจะไม่รอดแล้วด้วยซ้ำนะทุกคน ตอนนี้ยังแตก combo อยู่ทุกคน บ้าไปแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัววายสวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้ทุกคนเดี๋ยวนะ อือหือ อะไรจะปังขนาดนี้ทุกคน เกือบจะไม่รอดแล้วนะ ยังรอดอยู่มันยังดึงอยู่นะเมื่อกี้เหลือจากสองสองร้อยทุกคนเออมาหมดรอบนี้ก็พอค่ะทุกคนไม่ไปต่อแน่นอนทุกคนนี่ก็ได้กำไรมานิดนิดหน่อยหน่อยแล้วไม่ใช่นิดหรือได้ได้มาอยู่นะได้พันสองอ่ะทุกพันสามพันห้าทุกคนเออกำไรเราสามร้อยเอง โอ้โหทุกคนไม่ไปต่อแน่นอนจ้าโอ้โหนวดจะไม่รอดทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ